อุ้มลักขณาถามตรงๆนาฟหลานสาวแพทณปภาหลังร่วมเฟรมดาราดัง เปิดตัวมากขึ้นกว่าเดิมสำหรับคุณแม่สาวฮาแพทณปภาตันตระกูลที่ล่าสุดได้ควงแฟนหนุ่มรุ่นน้องพี ชานนท์ไปเที่ยวอิตาลีพร้อมลูกชายน้องเรซซิ่งและหลานสาวนาฟฉัตรนันท์ ในเวลาต่อมาทำเอาบรรดาขาเผือกต่อมกระตุกเมื่อนาฟฉัตรนันท์โพสต์รูปอยู่อิตาลีสะดุดตาคนข้างหลัง อาร์ตพศุตม์อยู่ในเฟรมงานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่ถามกันเพียบว่ายังไงกันแน่ โดยทางด้านนาฟฉัตรนันท์ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าไอเราก็ว้าวุ่นเลยทีนี่ พ่อค้าหมูกรอบก็หล่อสะด้วยซึ่งงานนี้อุ้มลักขณาโผล่คอมเมนต์กลางไอจีนาฟฉัตรนันท์เจ้าตัวรีบตอบกลับทันที โดยอุ้มลักขณาเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเอาไงดีไหมซึ่งทางด้านนาฟฉัตรนันท์รีบเข้ามาตอบกลับว่าแม้ เขาเห็นตั้งแต่หนู10 ขวบ